ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะจากสิงห์บุรี เบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่าอาการรถมีเครื่องมีเสียงดังนะฮะ อ่าอันนี้รถเพิ่งจะสไลด์ลงมาติดสองระบบนะทั้ง N ทั้ง L อ่า เดี๋ยวมาลองติดเปิดสวิตช์กุญแจติดเครื่องดูก่อนว่าเป็นยังไงนะ ก๊าซรั่วนะ เอ็น จี วี รั่ว รถสตาร์ทไม่ติดแบตหมดนะ อ่าประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเป็นไง มาสตาร์ทเครื่องดูฮะ เครื่องมีเสียงดังนะชาร์จละลาย อ่าเครื่องมีเสียงดังเดี๋ยวยกเครื่องลงมาผ่าดูนะครับเคสนี้ดูแล้วหัวฉีดรั่ว รั่วแรงมาก ยกเครื่องลงมาเปิดดูนะดู ลูกแตกเลย ลูกสูบแตกอันนี้ติดสองระบบนะ N กับ L อ่าดูแล้วหัวเปียกหมดเลยนะเนี่ย มาดูฝาสูบ ยับเลย รอย ลูกแตกแล้วดูเศษลูกสูบกระแทกเต็มเลยเนี่ย อืม โอเคนะเนี่ยฝาสูบรั่วด้วย แล้วต้องเอาไปเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วทำฝาใหม่แล้วก็ทำลูกเดี๋ยวผ่าดูท่อนล่าง แหวนลูกสูบเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ ชาร์ปอกชาร์ปก้าน เสียนะ อะไร อันนี้เอามาเรียบร้อยนะก็คือ ตีปอกใหม่นะครับสี่ปอกนะ ตีปอกแล้วก็ เจียบาเจียวาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วแล้วก็หลอดวาล์วนะฮะ อ่าอันนี้ก็ลูกทรงลูกสูบใหม่แหวนใหม่ชาร์ปอกชาร์ปก้านนะฮะชุดประเก็นสายชุดสายพานไทมิ่งนะ ไทมิ่งนะ ปั๊มนงปั๊มน้ำชุดนี้อ่าประกอบเลย ประกอบเพลานะ โอเค ยกเครื่องเข้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะมาติดเครื่องดูกัน เครื่องติดง่ายนะ ดู เสียงที่ดังเคกหายไปแล้วนะแล้วก็เสียงรั่วหัวฉีดที่ตอนแรกที่มันมีรั่วอยู่นะ อ่าดูชักก้านวัดดู อ่า นิ่งๆไม่มีไอดันนะครับ อันนี้รันเครื่องสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ด้วยฮะดูว่าไฟโชว์ขึ้นเกี่ยวกับอะไรนะฮะ อ่าหลักๆนะฮะ เกี่ยวกับหัวฉีด หัวฉีดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ลงไปที่ โอ ทู sensor นะลิ้นปีกผีเสื้อ อ่าประมาณนี้นะครับ โค้ดเยอะเลยนะ โค้ดเต็มเลย อ่า โอ ทู sensor เกี่ยวกับการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะอันนี้ติดตั้งสองระบบนะมาเดี๋ยวมาลบลบโค้ดดูก่อน อ่าลบไฟโชว์นะ อ่า โอเคลบออกนะ โค้ดไม่มีในกล่องแล้วแล้วก็มาดูไฟหายไหม อ่าไฟลุกเครื่องหายแล้วนะ หลังจากแก้ไขแล้วนะมาทดสอบวิ่ง test กันดูนะ อ่าอันนี้จะวิ่งเป็นระบบอ่า เอ็น จี วี อ่าอันนี้จะเป็น เอ็น จี วี นะ อ่า อัตราการเร่งโอเคนะปกติ ต่อไปเราจะสับเป็น L นะฮะ อ่าสับเป็น L อ่า L แอล พี จี นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะก็คืออันนี้ แอล พี จี ก็จะวิ่งดีกว่าเดิมวิ่งดีกว่า เอ็น จี วี นะ แรงเลยเลยทีเดียวนะฮะ อัตราการเร่งมาเลย วิ่งได้สองระบบนะผ่าน สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ อันนี้ลูกค้ามาจากสิงห์บุรีนะเบื้องต้นอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือเครื่องมีเสียงดังนะเครื่องมีเสียงดัง สตาร์ทแล้วก็จะมีไอไหลกลับแรงพุ่งแรงนะ อ่าจากที่ตรวจเช็คคือลูกสูบแตกนะ ลูกสูบแตกสูบสี่ อันนี้ลูกค้าติดตั้งสองระบบนะทั้ง N ทั้ง L นะใช้สองระบบ อ่า เปิดมาก็คือทำการ เปลี่ยนลูกสูบสี่นะลูกสูบแหวนตีปอกสี่เอาฝาไปทำนะ เจียบาเจียวาล์วใหม่ อันนี้ก็จบสวยๆเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ